มากินกุ้งแช่น้ำปลาวันละนิดวันละหน่อยกันค่ะ มาค่ะทุกคนมาทำกุ้งแช่น้ำปลากินกันจะบอกว่าบาร์เป็นคนที่ชอบกินกุ้งแช่น้ำปลามากหน้าที่เดิมนะคะ มานั่งแกะกุ้งนะคะคุณผู้ชม แกะเปลือกเสร็จแล้วเนี่ยเอาขี้ที่สันหลังของน้องออกนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วจ้า แกะให้หมดเลย แกะกุ้งเสร็จแล้วนะคะล้างน้ำเปล่าให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่เลยน้ำแรก น้ำที่สองใส่เกลือนะคะโอ้ล้างพร้อมกับน้ำแข็งนะคะ ทุกคนนี่เลย ต่อไปนะคะใส่เกลือแป้งคนให้เข้ากันไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะคะขั้นตอนนี้นะคะ ปิดฝาแล้วไปแช่เย็นค่ะทิ้งไว้ 10 นาที ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ต้องยกให้ตัวแม่เลยจ้าทำอร่อยเวอร์
อร่อยจริงปะ
อร่อยมาก อุ๊ยหล่อค่ะ ไม่ว่าจะตั้งกล้องมุมไหนก็หล่อ หรือจะเป็นชายแท้ดี <laughs> เป็นไม่ได้เนาะมา แกะพริกให้ตัวแม่กันดีกว่าทุกคนพริกสดมาก แล้วก็เอากุ้งลงไปเลยจ้านี้เลย แล้วก็แช่ตู้เย็นไปครึ่งชั่วโมงนะคะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกุ้งแช่น้ำปลานี่เลยน้ำจิ้ม ตัวเลย อร่อยมาก อยากให้ไปลองทำกินนะทุกคนนี่ข้าวพนหอมตากันจ้า